วิธีการเต้นให้ถูกใจฝั่งตรงข้ามคุณต้องเต้นท่าที่คุณถนัดที่สุดอโอเค หลังจากนั้นให้คุณฉีกยิ้มให้กว้างแบบนั้นแหละมองไปรอบๆยิ้มสวยๆยิ้มกว้างอีกกว้างอีกนิดนึงดีเฮ้ยนี่หมอหมอหมอนี่ไงคนคไข้ที่เขาหลุดมาไม่เป็นไรโอ้โจซังว่าอุนิเดสคาร์ตายดิชิมาเซนชิคอยชามะนักกอริมาเซน อันนี้ขอรับใช้ค่ะคนที่ไม่ใช่เสาหลักข้าไม่ต้องการแถมข้าไม่ชอบกินคนแก่โโครกกับคนอับประลักด้วย